สวัสดีครับพบกับรายการไรท์สาระกับครูแว่น QA นะครับ เป็นตอนต่อจากเมื่อวานนะเมื่อวานก็จะมี คุยกันเรื่องมีดมือซ้ายและมือขวานะครับสำหรับคนที่มาใหม่ๆนะไปติดตามได้ใน Line Official นะครับในนั้นมุมบนด้านขวาสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ มันจะมีสินค้าที่ผมลงย้อนหลังไว้ในแต่ละวันนะครับรับสื่อโฆษณาได้จะได้รู้ว่าที่ร้านมีอะไรขายบ้างนะฮะเดี๋ยวจะมีสินค้าลงไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะลงเป็นมีดพับแต่เสื้อผ้าหน้าผมมีเต็มที่มีหลายยี่ห้อเลยนะครับเดี๋ยวก็ตามดูเอาก็แล้วกันนะครับอ่ะ เพื่อนเขาถามมาเรื่องของมีดมือซ้ายและมือขวาเมื่อวานที่ผมอธิบายให้ฟังอ่ะแล้วก็ทิ้งเรื่องเล่าไว้ด้วยครูเคยมีประสบการณ์โดนตีนไหม <laughs> เอาอะไรก่อนดีเอามีดก่อนแล้วกันมันสั้นๆเนาะตอนนี้แค่ฟังสนุกสนุกนะเป็นประสบการณ์นะใครอยากฟังก็ลองฟังดูนะฮะ เอามีดก่อนแล้วกัน อันเนี้ย เพื่อนเขาบอกว่าครูแล้วถ้าเป็น Victorinox พวกForester ล่ะ มันจะเรียกว่ามีดตระกูลมือซ้ายไหมมีดมือซ้ายมือขวาอย่างที่ผมบอกนะครับ เอาตัวนี้ดีกว่าอันนี้เพื่อนสั่งไว้นะครับหรือใครที่สนใจอยากจะสั่งสินค้านะก็ ทิ้งอะไรอ่ะเขาเรียกจับจดรุ่นมาก็ได้จำรุ่นมานะครับแล้วก็มาบอกผมอยากได้ผมสั่งให้ถ้าไม่ใช่รุ่นที่ประหลาดเกินไปหรือผมสั่งมาขายอยู่แล้วก็ไม่ต้องมีมัดจำหรอกมาเมื่อไหร่เราก็แจ้งนายและอย่างนี้นะถ้าสั่งไปแล้วผมแจ้งไปตอนนั้นคุณไม่สะดวกคุณบอกเลยกูไม่สะดวกว่าติดเอ้ยเดือนนี้ช็อตจริงๆตอนนั้นมันมีตอนนี้มันหมดไม่มีปัญหาครับผมก็จะมาขายต่อแค่นั้นเองไม่ต้องอ้ำอึ้งไม่ต้องแบบเฮ้ยเขาเอาไม่เป็นไรผมร้านค้าผมขายทุกวันอยู่แล้วคุณยิ่งบอกผมเร็วยิ่งดี ผมสั่งมาเนี่ย ผมก็สั่งมาขายด้วยเนี่ยก็ต้องขอบคุณนะลูกค้าเพราะว่าถ้าลูกค้าสั่งมาเยอะๆผมก็จะได้มียอดไปสั่งเขาเยอะๆพอยอดไปสั่งเขาเยอะๆเขาก็มีส่วนลดมาให้ผมไงก็ต้องขอบคุณกันน่ะ แต่ถ้าถึงวันแล้วพี่ไม่เอาก็ไม่เป็นไรผมถึงไม่ให้มันมีมัดจำไง ก็เอาเลยอยากสั่งรุ่นไหนถ้ามันเป็นรุ่นที่ประหลาดเกินไปผมต้องเก็บตังค์บางทีเก็บเต็มจำนวนเข้าใจกันด้วยนะยืมก่อนนะ <laughs> นี่คือมีดมือขวานะครับ เนี่ยเวลาเราพับล็อกตรงนี้เราก็กดนิ้วลงแล้วเราก็พับเข้ามา ง่ายไหมเวลาเปิดก็ดันนี่อันนี้จะเปิดได้ทั้งมือซ้ายและมือขวาไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับแต่เวลาเก็บนิดเดียวถ้าเป็นมีดมือซ้ายตรงเนี้ยมันจะสลับกันแค่นั้นเลยนะครับเขาก็เลยถามว่าเอ๊ะแล้วมันเหมือนกับไอ้ตัวนี้ไหม เว้ยเพราะว่า Victorinox อ่ะ เนี่ย ล็อกอ่ะมันอยู่ตรงนี้ไงมันเป็นเหมือนมีดมือซ้ายเลยเนี่ยใช้มือซ้ายแล้วก็พับล็อกได้ เว้ย แล้วผมก็ไปดูนะผมก็ไปสังเกตดูอีกทีว่ะ Victorinox แม่ง ทุกรุ่นเลย ล็อกมันจะเป็นสลับด้านกันเนี่ยถ้าเกิดว่าจะใช้ liner lock ก็ดันงัดขึ้น มาลักษณะเหมือนมีดมือซ้ายเลยว่ะใช่ไหม ผมก็เลยนั่ง เรามาลองวิจัยกันดูไหม ผมว่านะเขาไม่ได้ออกแบบไว้ให้มีดมือซ้ายหรอก อันนี้ความคิดผมนะอีกคนจะคิดแบบว่าเอ้ยไม่ใช่มันใช้มือซ้ายเปิดปิดได้คล่องกว่าแล้วแต่พี่นะครับ ผมเชื่อว่าเครื่องมือบนโลกใบนี้ มันออกแบบมาให้คนจำนวนมากใช้เป็นหลัก นึกภาพออกไหม เหมือนมีดมือขวาเราหาซื้อง่ายกว่ามีดมือซ้ายอ่ะเพราะมีดมือขวาคนส่วนใหญ่บนโลกนี้ถนัดมือขวา บางคนถนัดสองมือ บางคนถนัดมือซ้ายแต่ต้องยอมรับว่ามือขวาน่าจะเยอะที่สุดในจำนวนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาผมผลิตสินค้ามาจำนวนหนึ่งอ่ะผมก็ต้องเอากลุ่มนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่า ลูกค้ามันฐานกว้างนะนี่ผมคิดเองนะ แล้วทำไมก็ต้องทำล็อกไว้ด้านอีกข้างหนึ่งสำหรับมีดมือซ้ายอ่ะเพราะผมว่าใช้ขวามันก็ทำถนัดเหมือนกันนะ ไอ้ล็อกแบบเนี้ย เวลาปิดก็ถนัดเหมือนกันนะแต่ Victorinox อย่างเงี้ยมันไม่ได้ออกแบบให้เปิดปิดด้วยมือเดียวไงมันใช้สองมือเพราะฉะนั้น การที่ ออกแบบล็อกจะไว้ด้านไหนไม่มีผลมั้งแบบไหนก็ได้เพราะคุณต้องใช้สองมืออยู่แล้ว แล้วก็ถ้าต้องการการออกแบบที่ไม่เหมือนคนอื่นก็ต้องทำให้มันไม่เหมือนเขาอะ ถูกไหมเหมือนรถญี่ปุ่นกับรถยุโรปอะ ไอไฟเลี้ยวกับไอตัวฉีดน้ำมันอยู่คนละด้านกันนะมันก็สลับกันอะใช่ไหมเหมือนโทรศัพท์ไอ Apple อะ บางทีมันก็สลับด้านกันนะเหมือนสลับซ้ายขวาคือไม่ให้มันเหมือนกันอะทำยังไงก็ได้ให้ไม่เหมือนเขาอะก็จะได้เป็นงานที่วิจิตรออกมาผมว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นนะแล้วเผอิญ มันก็ไปเป็น liner lock ที่มันอยู่สำหรับมือซ้ายอะไรเงี้ยนี่ผมคิดเองนะผมไม่ได้รู้วงในบริษัทอะไรหรอก ไม่รู้หรอกและอีกคำถามหนึ่งนะครับที่เพื่อนเคยถามทิ้งไว้นานละเขาถามว่าไอ้โมเดลเนี้ยผลิตปีไหน ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอันนี้ไม่รู้จริงๆนะเขาถามว่ามันผลิตปีไหนอะผมก็ไม่รู้นะแต่ผมเห็นมันผลิตมาตั้งนานแล้วแหละนะ แต่ถ้าจะย้อนหลังไป ผมว่าเราอย่าไปย้อนเวลาหาวันเวลามาเลยว่ามันผลิตพศอะไร เรารู้ดีกว่าว่ามันทำอะไรได้บ้าง มีประโยชน์ผมว่ามีประโยชน์นะเฮ้ยมันมีเครื่องมือแบบนี้แบบนี้มันจะผลิตปีไหนช่างมันเถอะผมก็ไม่รู้หรอกเพราะว่าไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ที่จะไปตามมันมันมีคำถามที่ผมไม่รู้ด้วยนะส่วนใหญ่ที่ผมจะไม่รู้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับวันเวลา อย่ามาถามเลยว่าเสียกรุงศรีปีไหนอะถามเถอะว่าเสียเพราะอะไร ถูกไหมเพราะคนไทยไม่สามัคคีกัน ถ้าเรารักกันมันจะไม่มีใครทำลายเราได้หรอกเชื่อกู ใช่ตราบใดที่มึงยังไม่เหนียวแน่นกันพอ มันก็จะมาครอบงำเราเสมอ มีดใช่ไหม <laughs> ถูกไหมเราต้องเข้มแข็งดูว่าเราต้องไม่มีไส้ศึกเราต้อง ไม่แบบไม่เหยียบกันเองเราต้องช่วยกันนะ เรารู้ดีกว่าว่ามันมีเครื่องมืออะไรบ้างแล้วเราต้องการการใช้งานของตรงนั้นไหมแล้วก็พิจารณาในการซื้ออะไรประมาณนี้ ก็ตอบข้อซักถามเพื่อนๆครับอันนี้จะเป็นรุ่นของ Forester นะครับอันนั้น Trail Master ก็จะเป็นรุ่นที่เล็กกว่านี้หน่อยนึงเครื่องมือก็พอๆอันนี้แหละนะครับ อ่ะเรื่องต่อมาคือ กลับมาที่นี่นิดนึงนะครับนี่จะเป็นมีด frame lock นะเนี่ยเป็น frame lock ของ CRKT โฆษณาหน่อยสินค้า CRKT นะถ้าคุณสนใจคุณเข้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์เลยหรือตามดูสินค้าที่ผมโพสต์ขายเก่าๆก็ได้ชอบรุ่นไหนก็สั่งมาเพราะว่าถ้าคุณอยากได้มีดที่มันเป็นแบรนด์อเมริกาหน่อยแล้วก็ไม่ได้สนใจหรอกก็จะทำที่ไหนขอราคาไม่แพงคุณภาพดี CRKT เนี่ยตอบโจทย์นะครับ ผมว่ามันตอบโจทย์มากมันเป็นมีดผลิตมาให้ใช้อ่ะงานพอๆกับอะไรถ้าคุณมีมีดยี่ห้อแลนอยู่ที่บ้านพอๆกับอย่างนั้นอ่ะ เพียงแต่ว่ามันยี่ห้อ CRKT เท่านั้นเองแล้วก็รูปร่างหน้าตามีดแลนอาจจะไม่มีแบบนี้นะครับก็ใช้ได้เหมือนกันแล้วเป็น frame lock อย่างที่ผมบอกเนี่ยเปิดง่ายมาก เขาออกแบบดีนะครับแล้วก็ผมว่าหน้าตาดีเลยทีเดียวอ่ะ มาคำถาม เรื่องมีดจบแล้วนะใครดูกดข้ามได้เลย <laughs> ผม มีประสบการณ์นะ ผมไปงานแต่งงานมางานหนึ่งนะครับไปงานแต่งงานสมัยนานละเราได้ ไปงานแต่งงานมางานนึงไปงานแต่งงานของเพื่อนผมเพื่อนผมเป็นผู้หญิงเพื่อนผมเป็นผู้หญิงมันมีแฟนมันมีแฟนแต่บ้านมันมีปัญหา เอาง่ายๆว่าบ้านมันมีปัญหาเรื่องเงิน เขาก็เลยถูกพ่อแม่บังคับให้ไปแต่งงานกับอีกคนนึงไอ้คนนึงอ่ะบ้านมันรวย เรื่องราวเป็นประมาณนี้และไอ้สองคนนั้นน่ะที่มันเป็นเพื่อนผมอ่ะมันก็ต้องเลิกกันโดนบังคับเลิกยังไงไม่รู้ล่ะ แต่แบบคนมันไม่อยากเลิกกันไหนเฮียคนก็ไม่อยากแต่งงานอ่ะนึกภาพออกไหมมันยังมีนะในสังคมเดี๋ยวนี้ มันยังมีนะเว้ย เขาก็เลยจัดงานแต่งงานกันพอจัดงานแต่งงานปั๊บ เราก็มีเพื่อนๆใช่ไหมมันก็เชิญมาเอ้ยมางานหน่อยอะไรเงี้ยเพื่อนผู้หญิงผมจะค่อนข้างสนิทกับเพื่อนผู้หญิงมากกว่าเพื่อนผู้ชายนะครับเพื่อนนะเป็นเพื่อนกัน เชิญมาในงานหน่อยก็นั่งเป็นโต๊ะจีนเคยไปงานแต่งงานไหมมันมีหลายๆโต๊ะจัดในห้องห้องเบิ่มเลยนะมึงเขาเชิญแขกมาจากต่างจังหวัดมาเป็นรถบัสเลยนะ ก็คงมีหน้ามีตาแน่นอนคงมีหน้ามีตาใช่ไหมเขาก็มากันมาก็โต๊ะเพื่อนนะมีอยู่สองโต๊ะที่ผมรู้จักจริงๆอ่ะโต๊ะเดียวคือโต๊ะผมเนี่ยเป็นเพื่อนที่แบบรู้จักสนิทกันนะครับพอมาถึงก็นั่งปั๊บ ก่อนมาก็ถามเฮ้ยในงานมีอะไรบ้างมาอ๋อก็มีกิจกรรมร้องเพลงอยากทำอะไรมึงอยากทำอะไรมึงทำเลยมันไม่อยากแต่งอยู่แล้ว อยากอะไรทำอยากทำทำเลยเฮ้ยร้องเพลงได้ไหมได้มึงร้องเลยอยากได้เพลงอะไรมึงขึ้นไปร้องเลย ก็เพื่อนกูอนุมัติแล้วเนี่ยใช่ไหม พองานเริ่มมาปุ๊บปั๊บนั่งกินข้าวนั่งคุยกันเขาก็ถ่ายรูปก็ถ่ายกูเฮ้ยเพื่อนมันสนิทกันอ่ะ ถ่ายรูปแบบกอดคอเฮ้ย อะไรเงี้ย ก็ไม่มีปัญหาธรรมดามากนะครับปัญหาคือ ไอ้ฝั่งนู้นเว้ยเขากลัวว่าไอ้แฟนเก่าเนี่ยมันจะมาบอมงานกลัวแบบกูจะมีเรื่องกันที่งานอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจบไม่สวยอะแล้วมันก็ไม่ คือคนมันไม่ได้มีปัญหากันอะมันถูกจับแยกกันอะอะไรประมาณเนี้ย กลัวแบบจะมาก่อเรื่องที่งานเว้ย เขาก็แบบดูสกรีนเหมือนจะมีคนมาจับจ้องที่โต๊ะปูนเนี่ยเป็นพิเศษหรือกูจะมีสัญชาตญาณก็ไม่รู้นะ พองานเริ่มไปเว้ยสักพักหนึ่งอ้าวแขกฝ่ายเจ้าบ่าวขึ้นมาร้องเพลงเขาก็กินเขาก็มึงเป็นคนคนหนึ่งที่ขึ้นไปร้องเพลงคนหนึ่งอ้าว แขกฝ่ายเจ้าสาวขึ้นมาร้องเพลงกูก็ขึ้นเว้ย ปั๊บเลือกเลยเพลง จดหมายฉบับสุดท้ายเคยฟังไหมฮะ <laughs> <laughs> ไปเถิดไปกินของแพง นอนนุนใบแดง ให้มันสาใจ เลือกเพลงดีไหมล่ะกูว่าร้องเว้ยคนก็ไม่สนใจมึงหรอกเสียงมึงไม่ได้ดีอะไรมากหรอกแต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้น ปัญหามันอยู่ที่ว่าพอเพลงมันลงจะท่อนจะจบ ภาพถ่าย จดหมายอะไร ขอส่งคืนคนดี ไอ้ เจ้าสาวอะแม่งร้องไห้ ร้องลั่นเลยนะร้องเป็นเด็กเลยอะ ไอ้เหี้ยดนตรีก็เล่นฉันจูบน้ำตาฉันไหลไปเรื่อยเลย ไล่ไล่ปุ๊บคนแม่งมองไว้หันไม่มอง นี่แต่เป็นฉบับสุดท้ายแต่ท่อนจบละ เพื่อนกูทั้งโต๊ะแม่งลุกไปเลยเว้ย 7-8 คนแม่งลุกกระจายไปเลย แม่งมีวิ่งมา2 คนมาตรงเนี้ยเจ้าสาวแม่งยังร้องอยู่เลยร้องไห้ร้องแบบคนหันไปดูกันทั้งหออ่ะมีคนคนเดียวที่หันมามองที่กู ว่าใคร พ่อเจ้าบ่าวไอ้สัตว์หันมามองกูตาแข็งเลย เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะว่าแม่งเกิดอะไรต่อสักพัก ล่างไปปุ๊บดนตรีหยุดแล้วนะดนตรีหยุดแล้วเงียบแล้วเริ่มแปลกๆแล้วตรงนี้ตุดมีเพื่อนผมวิ่งสอง วิ่งขึ้นบันไดมา ขออำลากูต้องร้องให้จบถูกไหม เธอด้วยเสียงเพลงแม่งดึงไมค์ออกชุบเอาไมค์ส่งให้พิธีกรล็อกกูไปก่อนไปก่อนไปไปไปเฮ้ยอะไรวะไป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 ก่อนไปก่อนดึงผมลงพิธีกรขอเสียงปรบมือให้นักร้องฝ่ายเจ้าสาวเงียบทั้งฮอ <laughs> ไปวิ่งไปไปไปไอ้เหี้ยกูเดินไปไปไปเหมือนแบบเหมือนประธานาธิบดีโดนล็อกไปอ่ะกูโดนกูเป็น VIP ไงแล้วมีบอดี้การ์ดล็อกไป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 ไหน ไปไปไปวิ่งไม่ได้ออกด้านหลังนะรถจอดด้านหลังผมไม่ได้ขับรถมาแม่งพาออกด้านหน้าออกด้านหน้า ไอ้โรงแรมอ่ะออกเลยคนเยอะดีออกคนเยอะไว้ก่อนออกเดินปุ๊บมาหน้าโรงแรมปั๊บมีรถมาจอดปุ๊บไปมึงขึ้นไปก่อนเลยไป รถออก <laughs> แม่งไปเตรียมมาแล้วเอารถวนมารับกูตรงนั้นอ่ะแล้วก็ไป แล้วกูก็มานั่งนึกมันมีอะไรกันวะ มึงเอาเพลงอะไรมาร้องเนี่ย <laughs> เลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะแล้วเรื่องของเรื่องเนี่ย คือเขาคงนึกว่ากูเป็นแฟนเก่าเขาแล้วมาบอมงานเขาไงเพราะเขา รู้เขาเรียกอะไร รูปร่างหน้าตารูปพรรณสันฐานน่ะเป็นผู้ชายตัวสูงผิวคล้ำใส่แว่นไอ้เหี้ยมีกูคนเดียวไงวะเป็นแบบนั้นแต่มันตรงกับมึงเลยนะแล้วมึงก็ขึ้นไปร้องเพลงอ่ะแล้วเจ้าสาวแม่งก็ร้องไห้ เขาไม่มองมึงสิแปลก <laughs> อุทาหรณ์สอนใจจะร้องเพลงที่ไหนกรุณาเลือกเพลงด้วยระวังซวยอย่างกูสวัสดีครับ